พาไปกินบ้างดีกว่า เดี๋ยวเช้าๆแบบนี้จะไม่ได้อิ่มท้องไม่มีเมนูมายั่วๆว่าเอ๊ะเช้าวันนี้กินอะไรดีนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆจะบอกว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะเพิ่งมาค้นพบตัวเอง
ค่ะ
ว่าชอบเรื่องของอาหารตอนที่เนี่ยจะหาอาชีพทำนี่แหละ
ครับ
ตอนเรียนอาจจะยังไม่รู้เรียนอาชีพอื่นมา แต่ว่าพอไปๆมาๆจับพลัดจับผลูอุ้ยฉันอยากขายข้าวมันไก่อะลองดูเรื่องราวนี้กันค่ะ
เรียนจบช่างกลครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงมายึดอาชีพนี้
ก็พอดีเป็นคนชอบทำอาหารชอบกินอยู่แล้วครับ ก็เลยลองทำอาชีพนี้ดูครับ
อ่าแล้ว สมัยเรียนนี่ยังไง
เรียนช่างกลนะครับ
จะเป็นยังไง
ก็เรียนก็จะมาเล็กเกเร
อ๋อ
ไม่เข่าเรียนอะไรเงี้ยครับ
นี่ค่ะ สมัยเรียนอาจจะเกเร แต่ตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้ว
ค่ะ
การันตีไม่ได้ว่าอ้าวเกเรมาก่อนโตมาจะทำกินดีๆไม่ได้
นี่ไงคะ
เออ
ชอบของกินชอบเรื่องกิน
ค่ะ
ก็ขายของกินซะเลย
ข้าวมันไก่
ใช่
ไก่ต้มไก่ทอด
อืม
โอ้ยหิว
อุ๊ยตายแล้วดิฉันหอมข้าวมันไก่มาแล้วค่ะ
อุ๊ยเห็นตับไหมเห็นตับไหม มันน่าจะจุยซี่มากๆ
หว
นี่
เลย
านๆเนาะ
อืม
จะบอกว่านี่ทีเด็ดของเขาเหมือนกันนะคุณตาดีมากเอามาพูดถึงร้านนี้หน่อยเมื่อสักครู่ที่ได้ฟังเสียงไปนะคะ คือนายทศพลพุ่มแจ่มอายุ 29 ปีเป็นเจ้าของร้าน อย่างที่เขาบอกไปว่าตอนเรียนเขาอาจจะเกเรนะ แต่พอหลังเรียนจบมาเนี่ยอยู่ในโหมดค้นหาตัวเอง แล้วก็มาเจอว่าอ้าวก็เราชอบอาหารนี่งั้นก็ขายอาหารมาซะเลย ลองทำข้าวมันไก่ดูซิจะได้ไหมหาสูตรมาจากในโลกออนไลน์นี่แหละ แล้วมาปรับให้เข้ากับสไตล์ของตัวเอง ขายดิบขายดีชนิดที่ว่าบางวันลูกค้าต้องมาต่อคิวรอกันหน้าร้านนะ
อืม
แน่นร้านทีเดียวค่ะ ร้านของเขาเนี่ยอยู่ริมถนนสุดบรรทัดที่อำเภอเมืองสระบุรี เสน่ห์ของร้านนี้นอกจากไก่จะมีความจุยซี่เห็นไหมคุณ เนื้อติดหนังต้องมีความชุ่มฉ่ำไม่แห้ง
ค่ะ
แบบนี้แล้วโปะลงไปบนข้าวมันที่หอมอร่อย
เออ
แล้วก็ตับอย่างที่คุณบอกเห็นไหมอุ้ยต้มได้ดีมากเลย
เขาดูฉ่ำมากเลยเราดูเช้าๆแบบนี้คุณผู้ชมทางบ้าน
ใช่ไหม หิว
ต้องรีบไปซื้อกินกันแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ
ตับของเขาจะมีความครีมมี่เขาบอกว่ากินเข้าไปเหมือนละลายได้ในปาก
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แบบนั้น
ขนาดนั้นเลย
และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญสำหรับข้าวมันไก่ก็คือน้ำจิ้ม
ครับ
ค่ะ
น้ำจิ้มของเขาบอกว่าหน้าตาอาจจะดูธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะว่าจะออกไปในแนวแบบซีฟู้ดมีความแบบแซ่บขึ้นมาด้วยนะคะ
อ๋อ
ใช่ครับไก่ของเราจะเป็นเลี้ยงด้วยสมุนไพรครับ
สั่งมา วันละเท่าไหร่
วันละ100 โล120 โลครับ
ทุกวัน
ทุกวันครับ
ไม่มีค้างไหม
ไม่มีครับของเราถ้าสมมุติว่าถ้าขายไม่หมดปุ๊บเราทิ้งเลย
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะหมดครับหมดก่อนเวลา
แล้วน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มมีอะไรพิเศษ
น้ำจิ้มก็จะเป็นรสชาติ ที่แตกต่างครับของเราจะเป็นออกแนวซีฟู้ดนิดนึงอะครับ
เหรอ
จากตับมันจะ creamy ครับ
อ่า
จะ creamy ละลายละลายในปากเลยครับมันแตกต่างจากร้านอื่นเลยครับ
นี่ไงถึงแม้ว่าข้าวมันไก่มันจะมีขายเยอะแต่เราต้องสร้างความแตกต่างปกติเราอาจจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวใช่ไหม
ครับ
แต่อันนี้มาแนวซีฟู้ดเผื่อคนชอบแซ่บๆแต่ว่าฟังจากเจ้าของร้านอาจจะยังไม่เชื่อว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ต้องฟังจากคนที่กินแล้ว
อืม
ลูกค้าค่ะเอาลองฟังเสียงลูกค้าหน่อยค่ะ
เป็นไงบ้างพี่มาบ่อยไหม
บ่อยครับประจำอยู่
อ๋อเหรอ
ครับ
ติดใจอะไรครับพี่
อ่าน้ำจิ้มครับ
เป็นยังไงครับ
จิ้มรสชาติอร่อยมาก เป็นที่ไม่เหมือนร้านอื่นครับ ที่นี่แบบจะรสไม่เผ็ดมากรสกลมกล่อม กินได้
แล้ว
น้ำซุปด้วย
เนื้อไก่เป็นไงพี่
เนื้อไก่โอเคครับชิ้นใหญ่
นุ่ม
ครับแตกต่างนุ่มมาก
นี่แหละค่ะ
โอ้โฮ ไก่ชิ้นใหญ่
อืม
นุ่มมากเมื่อสักครู่นี้เห็นคุณภูมิพูดว่าหิวแล้วอยากกิน
เขาแต่เท่าที่ดู
ใช่
ไหนๆ
เมื่อกี้เหมือนเขาแบบไม่ได้ตบเป็นแบนนะ
ค่ะ
เห็นไหม
สับมาเป็นชิ้นแบบเต็มคำเนี่ยดูสิ
เห็นไหมมันต้องแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจะอยากกินหรือเปล่าไม่รู้แต่คนข้างๆดิฉันนั่นน้ำลายไหลแล้วหนึ่ง
อานี่ๆๆ
เช็ดน้ำลายแป๊บหนึ่ง
ใช่ สระบุรีก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะเอาเป็นว่าพออ่านข่าวเสร็จเดี๋ยวให้น้องใหม่พาพี่ๆไปกินข้าวมันไก่ดีกว่าไปเลี้ยงเลย
<laughs> ค่ะ
ร้านเขาจะเปิดหรือยังฮะแต่ถ้าเปิดแล้วมีโอกาสถ้าเกิดว่าได้ไปออกกองแถวนั้น
ใช่
ต้องแวะอย่างนี้ต้องแวะครับ
อ่ะแวะนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ